อ
ฮะ
อัปเดตร้านให้หน่อยนี่ตอนนี้เราก่อนสงกรานต์เนี่ยเผื่อลูกค้าจะมา
โอ้โห ตอนนี้ร้านก็ เยอะมากใหญ่มากนะคะ เพราะว่ามีโซนหน้าร้านด้วย เนี่ยก็มองเห็นคร่าวๆประมาณนี้เพราะว่ามันมืดแล้ว จะมีโซนหน้าร้าน แล้วก็มีโซนนี้นะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอเปิดแฟลชดีกว่าต่อ
นี่ ก็เริ่มแต่โซนนี้ไปนะคะ แล้วก็จะมีโซนหน้าร้านด้วยอัปเดตไปบ้างแล้ว
อันนี้ก็คือโซน 4.4 นะครับ แล้วก็ มีโซนไหนโซนนี้เหรอ
มีโซนของเหมาค่ะ อันนี้ก็เทกระสอบนะคะ
โซน
ให้มาลื้อในร่มก่อน เพราะว่าของอันนี้เพิ่งเหมามานะคะ ทุกคน ใครจะมาลื้อได้เลยเห็นมีชงมีโชว์มีอะไรหลายอย่างนะคะอะไรยุค 90 ก็มีเยอะนะ
โหงานบอก ก็ยังเต็มอยู่นะครับใบละเท่าไหร่เริ่มต้น
299
อ๋อ
นี่แล้วก็ตอนนี้กำลังจัดร้านใหม่ด้วยนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ก็ ลูกค้างานอยากดูตัวไหนนะคะ เข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลย ก็จะมีงานชุดสีขึ้นตลอด นะคะ ใครที่มาตอนนี้ก็คือปั้นทันแน่นอนลูกค้าเปลี่ยนทันสงกรานต์แน่นอนอย่าเปลี่ยนใหม่นะคะผมแล้วก็ใครที่ขึ้นล้อตอนนี้งานล้อพร้อมใส่มีบ้างนิดหน่อย
ดูสีนะครับ เฮ้ย คือตอนนี้เราเร่งด่วนให้สำหรับคนที่จะแต่งรถก่อนสงกรานต์บางทีช่างเขามีคิวเยอะนะครับเราก็มีเลยมีล้อพร้อมดุมให้คือซื้อล้อซื้อดุมซื้อลูกปืนซื้อยางไปใส่ได้เลยนะครับ
ใช่นี่นะคะ ก็มีสีประมาณนี้นะคะ ก็มาก่อนก็เลือกสีก่อนเลยแล้วกันเนาะ
มีไม่เยอะนะครับเราก็ขึ้นได้แค่นี้แหละ
ใช่ใช่เพราะว่าดูพร้อมใส่ก็จะมีแค่ที่ขึ้นให้นะคะ แล้วก็โซนด้านในหรือว่าน็อตนะคะ ลูกค้างานปั้นก็สั่งได้ อันนี้จะเป็นโซนน็อตเนาะลูกค้าปั้นก็จะมา ใช้ตรงนี้นะคะ มาเลือกตรงนี้แล้วก็ปั๊ม อันนี้งานปั๊มล่าง นะคะ ผมงานปั๊มล่างแล้วก็ปอกมือก็เลือกทางนี้ได้เลย แล้วก็ด้านในร้านก็คือ เดินดูได้นะคะ
เดินได้นะครับ
โอเค ลูกค้าใครที่จะเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็เติมของให้เรื่อยๆนะคะ ก็สนุกกันไปก่อนสงกรานต์เพราะว่าของเยอะมากตอนนี้ก็มีทั้งงานเซลล์โซนคลองถม5
ใช่
บาท 10 บาทนะคะ แล้วก็ของใหม่เนี่ยเปิดกระสอบอีกเอ้ยมีงานเปิดกระสอบเวลานี้มันว่ะนะคะ
ใช่
ก็มีอะไรเปิดกระสอบด้วยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจจะมาร้านก็8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะ มาได้เลย เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะ ลูกค้าขา Google Map ก็ search ได้เลยค่ะ BOYBIKESHOP ภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่
อยู่ใกล้ๆวัดทับเสาหอนะ คะ
เดี๋ยวให้น้องฝ้ายนะครับพาไปดู โซนของผม